สบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง มาเลาะพี่น้องเอ้ย
ค้องกะปอมพี่น้องเลยปะเนี่ย
เลาะป่า
จะได้ได้รถเข้ามาเอาไปเห็นแบบนี้
เห็นอยู่แหละ พันเจอเห็นกระปอมพี่น้อง ใส่
อะไร การกลุ่มเขาได้ป่าป่าผู้นี่
คือหลายแท้ คนของกระปอม
แหละพวกกำลังจะเป็นนี่ในหนวดบุฮี
คนจีนหมู่พากันไปกันพวกนี้ก็ได้
ไป
ค้องกะปอมนะผู้ขา
บ่เห็นทำพี่น้องไว้ติดตามไปเบิ่งน้ำกัน ทีมงานของกระปอม
มันอยู่สูงมันก็เลยเสียไว้
ตามติดตามพี่น้องติดตามติดตาม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ในเด้อพี่น้อง
ไปเลย
ไปต่อเฮากับบ่ได้ย่างเด้ขี่รถ ยกใหม่เด้พี่น้อง <laughs> ถ้าข้องกับป้อมมองนี่ยังโหดเลยเลย คือตัวน้อยแท้ล่ะ โอ้ย คือตัวน้อยแท้ล่ะ <laughs> บ่ได้บ่ได้กินบ่ได้กินขนาดนี้นะ
เอาน้ำเข่าวัวเลยเห็นโลกเข่าอยู่ดอก
โอ้ยมันตัวน้อยแท้แหละ
จัดจัดพี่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 ทำมันได้ได้
เด็กก็เลย เฮ้ยเฮ็ดเล่นนะ
เวลากินกับป้อมจ้า
สาย หาอยู่นะกิน
เดี๋ยวแล้วทางมึงได้
มันเบียนลงหลุมบ่แม่นบ่
ว้าบุเทิงไม่สั่นมันแน่ขึ้นเทิงเลย ปล่อยมั้ย
โอ้
น้องเอ้ยหัวหน้าโจรกับลูกน้องเอ้า <laughs> ใช้อาวุธอันยังยังเทื่อเพิ่งดูเอาอาวุธบ่มีดาบกันยิงเป็น เออ โหดขนาดเลย
แย่งามเลยเนาะงามเขาแดงว่ะ
อืมพี่น้องไปติดตามไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่ มักคลิปแบบธรรมศาสตร์มาศาสตร์มันไปเลยบ่
เรียบได้อยู่เลย
บ่ได้แล้วนะ
ตามจะเป็นคิดจ้ะ โอ้ย โอ้กระโปงวะ นี่บอกงานเลยครับ
งานเพิ่ม
แล่นยาวเลยนะ เฮ้ขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้กระปอมแฮลีนี่นะ
แล่นจวดขึ้นฮอดเทิงแล้วมันเข้าโกนล่ะ
มันได้ท้องงานเลยเกิน
เจ้า
คิ้วมันสิตอดนอกเนาะนอกนอกกระปอมเนาะ
มาแหกาใหม่
ไป
โอ้ยพลาดแล้ว พลาดเลย
คนหล่อดุนี่แหละ
มันเลยแหเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสียงจักรจันทร์แซ่ๆอยู่พี่น้อง จักมือไปตีจักรจันทร์ เบิ่งว่าจะได้จักลายจะได้เห็นจักเถื่อ
ตามหลับต้มไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้
อืมไปเรื่อยๆ
ยใจจ้าคน ไปไป
เอาล่ะพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เบียดอีกแล้วเบียดอีกแล้ว หาเบิ้งหัวหน้าโจรเฮาสิได้บ่ สองโตว่าซั่น เรียบร้อยอืมมาเบิ่งดู
รับที่มือพี่น้องเอ้ย
กระป๋อมกา เอาปลดปลดปลดยังอยู่ตัวหนึ่ง
เอาไปเนาะ เอากระปุกไก่ไงตรงนี้
เพราะว่าทีมงานติดจักรจันทร์นะไปก่อนเลยพี่น้องเดี๋ยวจะไปปลัดทีมงานติดจักรจันทร์ที่กัน
เห็นแต่กุมตาก็ไม่ได้รอดนะ
<laughs> กันตัวมันให้ของนะมันบ่ยากดอก
ยัง
นี่คือเอาสัน
กินมันพี่พี่เอาผูกก็ได้เอาผูกก็ได้ มันเคลื่อน นี่มันเคลื่อนไหม เคลื่อนนั้นเคลื่อนนั้นก็กิ้วนั่น
ตัวใหญ่เยอะ
โอ้ยยังไงก็ได้เป็น ตามตามเป็นเสียเลย
<laughs> โคตร ตัวใหญ่ก็เอาพี่น้องบ่ได้ลกคนคือนกดอก
เออกระเป๋ากาก็รู้แม่นเนาะ
อ่ะ ใส่เออขยะบ่ได้ลกคน
มาตัวมาตะเครือ
เห็นบ่คลิปใน TikTok ยาพออันเอาน้ำอัน ใส่หมวกม่วงแซ่บเลยเออปิ้งไงเด้
ยัง บ่ไอ้บ่
คลิปใน TikTok อะเด้
เออบ่เฮ็ดเลย
ฮะ
แต่ม่วงคักเด้เฮ้ย
คือ บ่ไอ้บ่
บ่เห็นติ
บ่เอาไปปล่อย
เอาที่เนี่ยพอซื้อนะพวกข้อกระป๋อมมาเด
ไปป้ล่อยแล้ว
เออ โอ้ใส่หมวกม่วงแซ่บได้อีกเพิ่นว่า
จะพ่อว่าบ่
เอออย่าว่าว่าเพิ่นเดินดง
เอาพี่น้องไปก่อน
เอาไปปล่อยคือใส่หม่วง
ไป จากแล้วเพิ่นว่าอันตลกไปแล้ว จะไปเฮ็ดได้โยมโอ้ใส่หมวกม่วงนี่แซ่บว่าซั่น
เลยกระเป๋าป้าแล้วนะเห็นแล้วไง
ฮะ
ไอ้เจอไปนะ
ต้น ต้นต้นใด
เออติ๊กกัน
ไป
ตัวนี้น้อยมาตีบ่ได้
โอ้ต้นทำนี่บ่ย่านดอก
เรากำลังว่าสิไปพี่น้องเลย
ต้นทำนี่บ่ย่านดอก
แค่โอ้ยนายให้ไปแค่ไปคู่ไปคู่อยู่ให้ลายด้วยนะ เออแค่ไปคู่อยู่
แข่งก็มีจักรจันทร์ก็มีแมงอีก็มี
ไปถามป๊อบกับมี
ใส่เอ้ย
เออมันเบี้ยน
มันเบี้ยนมันก็บ่มีโกนที่ต้นน้อยๆนี่ ต้นไหนก่อนต้นน้อยต้นนี้ เบิ่งไปพี่น้องเบิ่งไป เวียนมาเดียวขึ้นเลยบ่วะ มันเมบนะ
เออ
สังหาร ปะโต
พี่น้องเอ้ย
<laughs> มาเบิ่ง เบิ่งนั่งนั่งสติ๊กนั่งนั่งสติ๊ก บูมีงามก็ยิ่งเป็น เฮ้ย
บาดเดียวก็ฮักผม
อย่างลองดูแถวนี้เป็นตามีเลย
เนี่ยกูออกไล่ได้ ออกไล่ชีวิตหายได้
ผิวพี่น้องเลยผิวเอากระปอมเอาเบิ้งให้มันหนาโจร
กระบีกระบีกระบีเออลงลง
เรียบร้อย
อ่ามันยากกูออกไล่
ใส่
ตัวว่าง่ายพี่น้องคอแดง
เขาแดงพี่น้องเลย
เนี่ยเกือบเธอหันใจบ่ได้วะ
<laughs> แล้วหาอยู่หากินพี่น้องโอ้ยอาหารอันนี้หายากเด้อพี่น้องก้อยกระปอมสุยกมองน้อยอ้าว
นี่
อาหารอีสานบ้านเฮามันก็อยู่สุดยอดอยู่หันตัว
เบิดน้ำมันแหละเนาะ
มันบ่ได้เลยเนี่ย คือบ่เป็นอาหารหลัก
นี่บ่ทางไปคืนตะผานะ
เออกระป๋องออก
เออเคยคือคือรุ่นคุ้นๆอยู่นี่
เอามาเถอะเด้
บ่
เออเว้ยเจไปกับโตสุดน่ะ
เออบูกันว่าได้ฮะเออมาแล้วแล้วไป ตามต่อไปพี่น้อง
ว่ากัน
ก็อยู่ใส่
กำลังเมื่อแหละ
<laughs> เหี่ยวว่ะ
กูอยู่ขึ้นทำผ้าเดี๋ยวนี้ อยู่ฟึมฟึมฟึมทำผ้า
ต่อกันแบบภาษาอังกฤษ
เขาเอากัน
เอาเอาอยู่ซ้ายตัวนี้
ว่าอย่างกัน
<laughs>
เอาเอาเอา
เคลียร์กันพี่น้องเลย
ฟอเมื่อไรบ่
สมบัติกันเลยว่า เรียกไม่ใช่กระจาน
ได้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 ลายบ่
อยู่ไซส์จะถามกันดีๆอยู่
ตอน เอสลิโฟอยู่ซ้าย โอ้ no
โอ้โน
ออนนกุ้งต้องได้ โอ้ no no โป
โอ้ย อ้าวไม่ได้ห่อข่าวติ
โอ้เอสโฟบ่ได้ฮอเขาว่า
อืมคุยกันภาษาอย่างน้อ
โอ้ย
บอกเขามาติด ที่นี่ขาชี้ชวาบักหลายหนึ่งสิบอกไปเลย
มาติดข้าง ติดสว่างนี่ไร
<laughs>
อัสมันก็มันห้องยั่วๆอ๋อเย่ no yes stop
ฝรั่งพ่อฝรั่ง
yes get back
Yes yes sir บอก
yes sir โอ้ย
วางให้กูเอาผู้เดียว
พี่น้องเอ้ยกระป๋อมขึ้นอีกแล้วเสียกะคัก
วางก็มาบอก
ไอ้แบ้ให้ตัวเดียวว่ะ
สอง
ไป
นี่นะตัวขาว
ไหน
อยู่หน้าการอาหารตัวขาวสองตัว
ผู้ชาย ตัวนี้เอาเลย
สองไปละ เรียบร้อย
ถึงมือหัวหน้าจอน มันถึงจะได้
<laughs> โอ้
ไปแบ้ไปเลย จะแบ้เขาต่อ
เออของบ้านใกล้ๆนี่คือสภาเนี่ยเขาจะมาอยู่บ้านเนี่ยอยู่เบิดเลย
ว่าให้ยังไม่จัดบ่เด้อแม่นเออเต็มหน้าผากกูหมดเลย แม่นสิ
เออ เก็บไปอีกแล้วหนึ่งสอบพี่น้อง แล้วก็ไปต่อกันอีก
ก็แดงกับตัวเนาะ ก็ปากเลยว่ะ
แดงเบิดตู้บ่แดงแต่คอ
แล้วพี่น้อง
ไปกันต่อหัวหน้าโจรเจอกระปอบกา
กรอบ กรอบ
เจอกระปอบกาอีกแล้วพี่น้อง
แล้วมันผูกกันได้มั้ย
เอาเลยหัวหน้าโจร ได้บ่ ตึงตึงตึงไว้แหละกันบ่พาดึงมาเด้อตึงตึงไว้ให้มันคล่อง เอ้า
มันบ่งอก
<laughs> มันบ่งอกครัวอาจารย์ เจ้าเว้ย
เอ
<laughs>
อ มันบ่ให้คล้องมันให้จับ
เฮ้ยตัวหนึ่งนะเฮ้ย
แสดงบ่
เออไม่ใช่ตัวที่นะ เออมึงยุบกูเว้ย
ใช่ มันเห็ดกับโหลดหน้า
นี่ไง
มันไหวคล่องดิ
เออตัวที่มึงเลย
โอ้แมงอีหยัง ขึ้นรถไปแล้ว
เดี๋ยวรับแก้กับปากกาดีพี่น้อง
ขึ้นรถ
เฮ้ยเบียดไปบ่
หรอ
รถไปแล้ว
นี่ว่านี่ได้ตัวน่ะ
ยังเหมือนเว้ย
รถไปแล้วไปจ้า
มันฝ่ายแล้วว่า
ตัวใหญ่จ้ะสะ
พอดีบ่ได้ทุกคน อะไรมันเบียดไปใช่ว่าตัวน่ะ
เฮ้ยเว้ยเทิงคุณ
เห็นบ่อ๋อตัวแคบๆจะเทิงพุ่นแคบๆหมด
ใส่อยู่ปลายพุ
เป็นงาม
เออเออขึ้นได้แล้วขึ้นไปแล้ว
ให้มันขึ้นรถ
สั่นเอาสั่นเอา
สั่นเฮ้ย
ถีไว้
เดี๋ยวยิงงามันตกเลย
เออ
เอาเห็ดพอดีตับคอนนะนะ
อ่า
โอ้ย
เสย
ขึ้นตกใส่หัวตะทอง
กระทุนกระทุนบ่มีงาม
อุ้ยหัวกูเลย
หืม โอ้ย สิได้กินอยู่บ่น้อ
กูจะสั่นกันได้
<laughs> เฮ้ยโดนแล้ว คอกคอก
จะไปใช้
เอามันเอามัน
ดีเลย
เรียบร้อยนั่นนะ ยังไงหัวหน้าโจรเฮดยังวะ
ฝีมือแบบขั้นเทพพี่น้องเอ้ย
โอเคป้ายไปต่อ
แล้วก็
ไปต่อพี่น้อง
จอดบ่ได้ไม่จะได้ซองเลยเนาะ
เออ
มันจะคล้ายเอ็มอันนี้เนาะ
มันก็มานนั่นนี่ตัว
ถ้าบ่จอดบ่ได้ขอโทษ
ก็จะออกมาเอาเสาเอาอย่างพี่น้องเอ้ย
การพ่อก็ อย่าถามอย่าถาม
จุกจะถามบ่
บอก กันไว้ยังเจ้า
บอก
ใส่กระปอมน่ะ
ถาม
กันถาม
นั่นแหละเจ้ย นี่ไปบุกนิด
อีกแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น
ท่านแม่น้ำต้นใหญ่เติบอยู่ได้นั่น
อย่าแต่มันเป็นใบไม้ซื่อๆ
มาเฮ้ยใหญ่เฮ้ยใหญ่เติบเฮ้ยใหญ่เติบไล่มอยอยู่เลย
ต้นใดต้นจริงน้อยจริงใหญ่ จริงใหญ่เอ้ย ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่พี่น้องเลยระวังมีโกนอยู่เทิงไหน
โอ้ผมขอกับแป้งนี้ดีกว่าแป้งไหม
ผิวจะเบิดลมแล้ว
แป้งงอกมันห้อง
อย่าให้มันแล่นได้แล่นให้เขาโกนเลยได้นี่ เอาเบิ้งเอาเบิ้งพี่น้อง นี่นะตัวบักใหญ่หนึ่ง
เวลาตาแล้วตาแล้ว เอาลงอีกลงอีก
เฮ้ยหยุดเลยมันสิขาดมันสิขาด
โอ้โหพี่น้อง
ใส่
ตัว
ใส่
กิ้งก่าโยกพี่น้องเอ้ย
โอ้โหท่านผู้ชมตัวบักใหญ่เลย
กิ้งก่าโยก
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
จับหางจับหางเออจับหางดูโอเค
เออมันต้องมาไหม ไม่จะถือบนมันเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเหลียวมาเขียวเหงา
เขียวเขียวเหงา
เกี่ยวเว้ย อืมกูไม่กูไม่กูไม่กู
ข้าเลี้ยวมาเขียวเหงา โอ้ยอยากกินน้ำเดี๋ยวบาทนี่
น้ำก็ไม่ได้ถือกระตารถก็มีเนาะ
อืม
ทำไม
พอได้ถิ่มใส่แน่จากตุก
ลงไป
นั่นแหละมาเจอกันอยู่กลางทางกันบริษัทกันเนี่ย
มันไป
เจอกันแล้วก็มานำกันลำลำเลย
เพื่อจะนำเขามากิจกันนี่
เออ
เพื่อเขาห่อข้าวได้ด้วยนะ
ไม่ว่าเลย
เพื่อจะห่อจะมากิจจัดของเขาอ่ะจะเสียหาเอา
มาแล้วเขาพัดมือจ้อย
อยู่นะ แต่เราไม่ไม่ไม่เห็นมัน
โอ้แข่งแดดพี่น้องเว้ยหนาแหล่เบิดล่ะ ดำเท่าไรก็จนแหล่
ทำโดดลงแล้วเจอเห็ด
ดูแล้ว
เราจะไปหาหัวมันนะ น้องไม่จะตาย เฮ้ยเราตัวนี้ไงนะครับ โอ้ย นี่ได้
โอ้ยกระปอมมันคือตัวใหญ่ใช่ เสยเสย
มีแต่หามเลย
มันจะไปเรื่อยๆแล้ว ไอ้ที่ยิ่งเฮียง มันคล้องก็ได้แล้ว
ลงเลยนะแว็บโล
เราว่าจะโชว์ฝีมือให้คนดู
มาเจออีกเลยพี่น้องเอ้ย
กูยิ่งบอกบ่เฮ้ย
ตัวใหญ่เยอะ
ธรรมดาอยู่
พอมันหมดเสีย
เอาตัวไหนปะ
เรียกมันซะ ก็ได้
นี่นะอยู่ในต่ำๆหน้าขาวๆต่ำๆนะพี่ต้นไม้หน่อยๆ
ต่ำไม่ใช่ อ๋อ
กูยิ่งบอกเว้ย
ทางไปหนาเลยลูก ตัวทางกับลัง บกคัก
ยิ่งเลย
ได้อยู่บ่ น่ะ ปล่อย
ถึงบ้านเฮาบ้านเขาก็ยังเว้า บ้านของเฮากินขี้กระปอมเด้อ
หาจนเมื่อยเพื่อสิได้เจอ
เพลงเหรอเฮ้ย
<laughs> เพลง ไปเก็บไปเถอะ
ส่วนว่าเธอเคยกินบ่ขี้กระปอม
<laughs>
ไม่ต้องแตะเนาะ
ทางไปวรรณพองเลยเนาะ อะไรพี่น้อง เจอกระพบก้ายง่ายอยู่สั้น ทางได้เลย สิเทิงยี่ไม่บกคองนี่ ถึงอยู่บ่เนาะ เฮ็ดเพิ่น เฮ้ยอีกแล้วพี่น้อง
ฝีมือแบบสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ของกระป้อมจะมามเด้อ
เดี๋ยวกูว่า
เอาเว้ย สุดยอดจริงๆ
ส่วนแห่งความ
อุ้ยกูขาวเลย
เก่ง
กูขาวว่ะ
เฮ้ยบ่
เรียกว่ากูเดือด
มันไม่ขาดสายตา
ได้สามเลยตีกับว่าการนะ
อ่า
ตามเหรอ
โอ้ยบัวเอาได้สามเลยฮะ
หา
หนักน้อย เป็นไงนะ
เสร็จไปอีกแล้วพี่น้อง
สาม นี่กกหาง
อื้อหือกินกายกี่พี่น้องเลย
น
เออกินกระยกไปต่อพี่น้อง
มาตอนแรกๆคือขะแม่มขะแม่มอยู่เนาะ
เออ
จะไปกินบ่
ไม่ใช่ร้องเพลงนะมันเลยม่วน
<laughs>
ฟังออกมาฟังเพลง
เจออีกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่เยอะ ตอนนี้ฮะอยู่สามทอพี่น้องอยู่พุ่นสามทอสามทอหวยแดง หวยแดงทางไปบรรณพอง ท่า ทางนับไปบันดง ทางนี้สิไปนพองท่าพี่น้อง จนเคี้ยวแดดมาเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง
ทำท่อคือเร็วท่อเดียวเลย
อยู่พุ่นสามทอนะในนี้ทอเดียว
เลยเนาะ โอ้โห
เอาลงเถอะแหละเอ้ย
อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้ว
มันเหลือใจเอางานเผา
ตัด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 
เป็นตัวเลยเดี๋ยวเลย
เออ
สี่
ใหญ่เนาะ
เออ
เยี่ยมอ่ำ
จับหางยังวะ
โอ้ยครับ
ห้ามทิมขี้เหงื่อ
เกือบกายเว้ย
ได้เนาะ
เกือบกะตาดีแต่แท้ขี่ผ่านกับ บ่ ขี่ผ่านไปเลยยังยังเห็นอยู่คือตาดีแต่แท้ เลยพี่น้องไปเบิ่งฮอดเฮือนพุ่นเลยว่าเฮาสิได้จักโต
เออไปสรุปเนาะ
ไปสรุปอยู่เฮือนอยู่บ้านตอนนี้ก็ของก็ โอ้สีหนักๆไง
จริงนักอยู่เนาะ
อ่ะ เรทพี่น้องอัปเดตกับป้อมเฮา ไปสามคน
ขยะ
สามคน
เอาคือบ่ออก
และเพิ่นสิแกงคือกินแรงก็ได้บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละได้เท่านี้แหละอืม
ไล่เติบบ่เฮา
สี่ตัวผูตัวใหญ่เนาะ
นี่แหละพี่น้อง จบคลิปจบคลิปพี่น้องเอ้ยไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเข้ามากันรวมกันอยู่นี่แหละรวมกลุ่มกันอยู่นี่แหละ
หมดแล้ว ใส่หมอเนาะ
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวกูเห็ดนะได้ชิมสุกด้วยนะ
โอ้ย